เหลือสิบนาทีสุดท้ายครับ
โอ้ไวเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ไวครึ่งแรกไวเลยไทยบุกฝั่งเดียวเลย <laughs> มาทีครับจังหวะนี้แล้วทะลุช่องขึ้นมานัชชานัชชาเปิดเข้ามาวิรัญญาเนี่ยโอ้โหมงไม่โดนแล้วมาอีกที พิเชษยาได้โอกาสยิงเรียบร้อยครับโอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เป็นพิเชยธิดามโนวังนะครับวันนี้ยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งครับโอ้โห
ยอดเยี่ยมเลยนะคะหลังจากที่อิรักตัดสินใจเปลี่ยนตัวแดนกลางมาเราเหมือนจะยุบไปแป๊บหนึ่งนะคะแต่พอตั้งหลักได้ก็สวนกลับทันทีแล้วเป็นผลค่ะ พิชยธิดาวันนี้ยอดเยี่ยมเข้าตานะคะมามาดูจังหวะนี้ค่ะ มาจากริมเส้นนะคะเปิดบอลเข้ามาตรงกลางแล้วหลุดไปแล้วหนึ่งตำแหน่งนะคะแต่พิชยธิดายังเก็บตกได้ค่ะ แต่งบอลหนึ่งจังหวะนะคะแล้วก็ซัดโดยซ้ายเข้าไปค่ะ
แต่งปุ๊บจังหวะดึงหลอกนี่
โอ้
หลงหมดเลยครับอิรักลูกนี้ สวยสดงดงามครับโอ้โห
ทำดีทำอยู่ทำต่อน้องเอ้ย
ทำต่อไปวันนี้เด่นมากนะครับพิเชียธิดา
โอ้ พักบอลนะคะแตะบอลต่ออีกหนึ่งจังหวะแล้วก็ ซัดด้วยซ้ายเข้าไปค่ะ
นี่มุมนี้โอ้เท่จริงเท่จริง
โอ้ย
ต้องยอมครับ
แฟนๆได้เฮแล้วนะคะ
ครับ playmaker จากกรุงเทพมหานครนะครับพิเชียธิดามโนวัง
นี่เห็นไหมเห็น